สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natti Paa ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนจะมาแชร์เพื่อนๆเกี่ยวกับการเรียนคำศัพท์ในโทรศัพท์นะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเนมีการแนะนำให้เพื่อนๆทำการสมัครแล้วก็ทำคอร์สเรียนในคอมพิวเตอร์นะคะ ในส่วนของคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่โทรศัพท์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อ Memrise มาก่อนนะคะ จาก Google Play Store หรือว่าจาก App Store นะคะ จากนั้นก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ เลื่อนลงมาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ สีเหลืองๆนะคะ แล้วเขียนว่า Memrise ให้เพื่อนๆ install ตัวนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆทำการเปิดแอปขึ้นมาค่ะ พอเปิดแล้วนะคะ จะเข้าหน้าจอนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีการสมัครไปแล้วนะคะ ให้เราเลือก I have an account นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการ sign in with email แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครไว้เลยนะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใส่ username ของเราแล้วก็ password ลงไปนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วกด sign in now ค่ะ พอเข้ามาหน้าจอนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดปิดตัวสองอันสีฟ้าๆด้านบนได้เลยนะคะ ก็คือมันเป็น information แนะนำให้เราอัปเกรด แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากเสียเงินเราก็ไม่ต้องกดค่ะ กดข้ามกดปิดไปเลยนะคะ จากนั้นเลือกคอร์สมุมซ้ายมือค่ะ มันก็จะมีคอร์สที่เราเคยเรียนในคอมพิวเตอร์นะคะ มีทั้งหมดเลย เราเคยเรียนในคอมพิวเตอร์ยังไง ในโทรศัพท์ก็จะโชว์แบบนั้นเลยนะคะ ให้เพื่อนๆทำการเลือกคอร์สที่เราจะทำการรีวิวนะคะ พอเราคลิกปุ๊บเนี่ยจะมาหน้าต่างนี้ ให้กดที่จุดเก้าจุดด้านล่าง แล้วเลือกวิธีการที่เราจะเรียนนะคะ จะเรียนคำใหม่หรือว่าจะรีวิว สามารถเลือกจากหน้าจอนี้ได้เลย เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็ลองคลิกดูตัวไหนที่ขึ้นเป็นสีให้เราคลิกจะคลิกได้ แต่ถ้าตัวไหนที่เป็นสีทึบจะคลิกไม่ได้นะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
Kirkko.
ว่าคำตอบอันนี้คืออะไร บางครั้งก็จะมีการฟังข้อความแล้วก็ให้เราพิมพ์ว่าเราเนี่ยพิมพ์ถูกต้องหรือเปล่า ส่วนตัวไหนที่เราเห็นแล้วว่าเราอุ๊ยไม่เข้าใจจำไม่ได้คำนี้ให้เรากดคำว่า
Musta.
skip ก็คือกดข้ามไปได้เลย ไม่ต้องเรียนคำนั้นนะคะ กดข้ามได้เลย
Laji.
ส่วนคำไหนที่เราจำไม่ได้แล้วเราไปคลิกเลือกแล้วกดผิด ระบบเขาก็จะแจ้งเราแบบนี้ค่ะว่าเรากดผิด แล้วเขาก็จะแจ้งคำที่ถูกต้องเนี่ยให้เรา
Laji.
เราก็จะได้ทำการจำคำนั้นๆนะคะ ว่าจริงๆแล้วคำนั้นเนี่ยมันแปลว่าอะไร จากนั้นเราก็เรียนไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการ พอเราอยากจะหยุดก็กดที่เครื่องหมายกากบาทมุมซ้ายด้านบนแล้วก็คลิกโอเค แค่นี้นะคะ ระบบจะทำการบันทึกอัตโนมัติให้เราเลยนะคะ แค่เรากดปิดออกไปแบบนี้ จากนั้นอยากเรียนคอร์สไหนเพิ่ม เราก็กลับไปทำวิธีเดิมนะคะ ก็คือกดที่มุมซ้ายแล้วเลือกคอร์สนั้นๆที่เราอยากจะทำการเรียนหรือว่าทำการรีวิว มันก็จะโชว์ทั้งหมดตามที่เราเคยเรียนในคอมพิวเตอร์มานะคะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เพื่อนๆมีเวลาที่จะเรียนหรือว่าอยากเรียนคอร์สไหน หรือว่าอยากจะเพิ่มก็สามารถเพิ่มจากมือถือได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการเพิ่มคอร์สเรียนในมือถือเนี่ยจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ